ครับวันนี้ก็เป็นอีกวาระหนึ่งของทางวัดบางสวรรค์เป็นที่ทราบกันดีว่าวันแรม1ค่ำขึ้นเดือน 5ของทุกปีก็มีกิจกรรม กับเกี่ยวกับการสรงน้ำพระประธานสรงน้ำรูปเหมือนอดีตหลวงพ่อเจ้าวาดวัดบางสวรรค์หลวงพ่อพระอธิการเนียนพุทธรักขิโตหลวงพ่อพระครูปัญญาสารสุนทร นะซึ่งมีสืบเนื่องประจำมา ตั้งแต่ครั้งหลวงพ่อยังคงมีชีวิตอยู่แล้วก็มีกิจกรรม นะครับนำน้ำจากแหล่งสำคัญของ บางสวรรค์นั่นก็คือสระแก้วบางสวรรค์ที่นำมาใช้เป็นน้ำครั้งหนึ่งบอกว่าในรัชกาลที่ 9 ได้นำน้ำ ไป เข้าพิธีมุรธาภิเษกในรัชกาลที่ 9 แล้วหลังจากนั้นก็ยังกระทำสืบเนื่องมา และก็คิดว่ากิจกรรมดีๆอย่างนี้ยังคงมีต่อไปคู่บ้านบางสวรรค์นะครับให้ชาวบ้านบางสวรรค์ได้1 ปี 1 ครั้งกับงานนะวันขึ้น1ค่ำเดือน 5หรือที่ทราบกันดีว่าสรงน้ำพระประธานสรงน้ำรูปเหมือนอดีตหลวงพ่อเจ้าวาดวัดบางสวรรค์ครับกิจกรรม มีกันทุกปีวันแรม1ค่ำเดือน 5ปีนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากองค์กร ต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางหน่วยงานของอบต.ซึ่งนางโดยในท่านนายก เกียรติศักดิ์จิตรัตน์เข้ามาให้การสนับสนุนและก็องค์กรชุมชนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนกับโรงเรียนท้องถิ่นพ่อค้าประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในปีนี้กับกิจกรรมดีๆอย่างนี้ยังคงสืบทอดต่อไปครับ
วรรณภาประพันธ์นะคะ หัวหน้าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านนาเขาปีนี้นะคะได้รับเกียรติให้มาจัดสถานที่นะคะให้มาเป็นพิธีกรตลอดงานนะคะจากท่านสุนีคมกล้านะคะแม่บ้านของท่านกำนันประภาสคมกล้านะคะซึ่งเป็นหัวขบวนนะคะในการที่จะขับเคลื่อนนะคะงานของประจำปีของหลวงพ่อล้อมนะคะประจำปี 2564 ปีนี้นะคะตั้งแต่วันที่ 5 ถึงวันที่ 14 มีนาคมนะคะ 2564 นะคะวันนี้ก็เป็นการแห่น้ำนะคะจากสระแก้วนะคะเพื่อที่จะมาทำพิธีนะคะตรงนี้นะคะทั้งสองหน่วยงานนะคะสององค์กรก็คือท้องที่และก็ท้องถิ่นนะคะผนึกกำลังกันนะคะจัดงานวันนี้ขึ้นมานะคะ มีองค์การบริหารส่วนตำบลบางสวรรค์นะคะภายใต้การนำของท่านนายกเกียรติศักดิ์จิตรัตน์นะคะท่านรองธนาทิพย์อนุพัฒน์นะคะท่านรองสุนทรหนูพริกนะคะและก็ทางฝ่ายของท้องที่นะคะก็มีกำนันประภาสคมกล้านะคะและก็น้อง สุนีคมกล้านะคะภรรยาของท่านกำนันนะคะ มาผนึกกำลังกันตลอดจน ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านสารวัตรกำนันแพทย์ประจำตำบลทุกคนนะคะ มาร่วมด้วยช่วยกันงานวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงออกมาได้ด้วยดีนะคะทุกๆกิจกรรมนะคะเราเน้นให้พุทธศาสนิกชนพุทธบริษัทนะคะ ได้มาร่วม ทำบุญกันนะคะก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะคะมีศิษยานุศิษย์แล้วก็พุทธบริษัทพุทธศาสนิกชนคนดีทั้งหลายมาร่วม มากมายนะคะก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะวันนี้นะคะก็ในนามของ ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นขอบคุณ ทุกคนทุกท่านทุกภาคส่วนนะคะที่มามีส่วนร่วมให้กิจกรรมวันนี้เดินทางมาจนถึงวันสุดท้ายและสำเร็จลุล่วงค่ะขอบคุณมากค่ะ